เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อนได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
จังหวัดเชียงใหม่ประกาศห้ามเผาในพื้นที่โล่งทุกชนิดตั้งแต่ 1 มกราคม ถึง 30 เมษายน 2567 ถ้าฝ่าฝืนบังคับใช้กฎหมายทุกกรณี ทั้งนี้หากมีความจำเป็นต้องเผา ต้องได้รับอนุมัติจากศูนย์บัญชาการอำเภอ โดยลงทะเบียนผ่านระบบฝ่ายดี หรือแจ้งความประสงค์ที่อบต.เทศบาล ในพื้นที่ล่วงหน้าอย่างน้อย 3 วัน หมู่เฮามาช่วยกันเพื่อลมหายใจของหมู่เฮาทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมวิชาชีพวิทยุโทรทัศน์ภาคประชาชนเชียงใหม่
มหามกุฏ ราชวิทยาลัย ล้านนาเชียงใหม่ก้าวไกลเพื่อการศึกษา
เปิดรับสมัครแล้ว มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตล้านนา ปริญญาตรี รัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการปกครอง ภาคพิเศษ เสาร์อาทิตย์ กราบนิมนต์เรียนเชิญ พระสงฆ์ข้าราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำท้องถิ่น สท สอบต และประชาชนทั่วไป สมัครฟรี เรียนออนไซต์ที่มหาวิทยาลัย สลับเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ สนใจสมัครทางออนไลน์ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่อาจารย์วรยุทธ์โทร 081-951-2979 หรือเดินทางมาสมัครโดยตรงที่มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตล้านนา วัดเจดีย์หลวง วรวิหาร ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตล้านนา กล้าคิดกล้าทำ กล้านำ กล้าเสียสละมาศึกษาด้วยกันสิครับ
มมรเวียงพิงวิทยาเขตของเรา
อยากได้รถโตโยต้าสักคัน ต้องนึกถึงโตโยต้าเชียงใหม่ มีครบทุกบริการที่ตอบโจทย์คุณ มีโชว์รูมรถใหม่ พร้อมศูนย์บริการ ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีที่ได้มาตรฐาน ครอบคลุมใกล้บ้านคุณมากถึง 7 สาขา สำนักงานใหญ่สาขามหิดล สาขาสี่แยกไฮเวย์ สาขาสันปะตอง สาขาจอมทอง สาขาฝาง สาขาลำพูน สะดวกเข้ารับบริการได้ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ ให้คุณได้มากกว่ากับโปรโมชั่นส่วนลดและของแถมมากมาย โทรตอนนี้ที่ 053 202 009 เบอร์เดียวจบครบทุกบริการ
เชียงใหม่นิวส์ติดตามทุกความเคลื่อนไหว ข่าวสดใหม่ทุกวัน เชียงใหม่นิวส์เว็บข่าวอันดับหนึ่งในภาคเหนือ www.chiangmainews.co.th Facebook Line Twitter Instagram YouTube ได้ที่ @chiangmainews จ้างกินจ้างใจใส่ใจสุขภาพกับสสจ.เจียงใหม่ วันนี้เสนอตอน ยาปฏิชีวนะ ยาปฏิชีวนะเป็นยาอันตรายต้องปรึกษาหมอปรึกษาเภสัชกรกุครั้งกุเตื้อก่อนที่จะใจ บางคนเข้าใจผิดเจ้าว่ายาปฏิชีวนะต้องกินกุเตื้อที่เจ็บคอบะอั้นมาหายแต่แล้วการเจ็บคอส่วนใหญ่ 80% เกิดจากเชื้อไวรัสจากโรคหวัดซึ่งจะหายคนเดียวได้ด้วยภูมิคุ้มกันของร่างกายเฮา ยาปฏิชีวนะรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียเต้าอันบ่มีฤทธิ์ในการลดคออักเสบคอแดงจามน้ำมูกไหลหรือเสียงแหบที่เกิดจากเชื้อไวรัสได้ถ้าจ๋าว่าเจ็บคอร่วมกับ3ใน4ข้อนี้ควรไปปะหมอปะแพทย์นะเจ้าอันดับแรกเลยเจ็บคอแต่บ่มีอาการไอมีไข้สูงมีจุดขาวก็ว่ามีตุ่มหนองที่ต่อมทอมซินหรือปะว่าต่อมน้ำเหลืองใหญ่หรือโตตัดตีใต้ขากรรไกรกดลงไปเต็กลงไปแล้วเจ็บเจ็บอันนั้นต้องรีบไปพบหมอพบแพทย์เลยนะเจ้าด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขเจียงใหม่แจ้งเบาะแสร้องเรียนเรื่องผลิตภัณฑ์สุขภาพใส่ด่วนอย. 1556 เจ้า
ก่อนจะซื้อก่อนจะใช้ โปรดศึกษาดูให้ถ้วนที ว่าสินค้านั้นดีไม่ดี มีโฆษณาที่เกินจริงไปไหม อย่าเพิ่งเชื่อคำเขาอวดอ้างยกสรรพคุณมาเป็นแรงจูงใจ ช่วยลดความอ้วนอาการปวดเข่าให้เร็วไว เปลี่ยนคนผิวคล้ำให้กลายเป็นผิวขาวใสยาวิเศษกว่าใครจะบอกว่าไม่มีจริง ยิ่งส่วนผสมสารสเตียรอยด์ใช้บ่อยๆมันก็ไม่ดี มีอันตรายจนถึงชีวิต เพราะว่ามันสะสมในร่างกายถ้าหลงเชื่อคำโฆษณา มันอาจนำพาทำให้เราถึงตาย ก่อนจะซื้อก่อนจะใช้ ก่อนตัดสินใจ ควรศึกษาให้ดีๆแจ้งเบาะแสและร้องเรียนได้ที่สายด่วนอย. 1556
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ๊านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต 9
สมเด็จพระเทพไทยสิรินธร องค์เอกอัครศิลปบวรเลิศล้ำเฉลิมลักษณ์กาบกลกรกวีวาทพระราชปณิธานค้ำคู่ฟ้าปัญญาไทยเทิดไท้ถวายพรั่งพร้อมจตุรพรสว่างดังดวงศศิธรส่องดาวสถิตเป็นมิ่งมหิศรเสริมส่งปกเกตปิ่นร่มเกล้ากล่องแก้วแดนสยาม วันนี้เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2567 เจ้าด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและผู้อำนวยการสถานีวิทยุในชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต 9ก็ฟังเจ้ารายงานตัวแล้วเรียบร้อยสำหรับวันนี้วันการเจ้า 2 เมษายน 2567 เจ้ารายการข่าวเจ้าจี้ตีตามาพร้อมกันกับอากาศตี้บอกว่าอันกะลี่เปียละเจ้าประเดี๋ยวนี้เนาะฮ้อนแม่เป็นเจ้าเป็นนายเหยเนาะเอาละเจ้าอันอีแม่บอกว่าจะไปโจมถ้าเวลาฮ้อนให้อยู่นิ่มๆถ้าอยู่บนนี้มันซ้ำให้จะฮ้อนเจ้า <laughs> จงจะมาเจ้ามาปากแบบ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 ละอีแม่เฮ้ยเนาะเอาละเจ้ารายงานตัวแล้วเรียบร้อยเนาะพร้อมกันกับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเจ้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้ารายงานตัวพร้อมกันกับเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามผู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันกับเจียงใหม่นิวส์เนอร์2ช่องทางนะเจ้าสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกันในวันนี้มาตั้งเก้ากันตี้ ช่องทางการไลฟ์นะเจ้าวันนี้มีตักเอิญเช็คสัญญาณให้จุ้งแล้วเรียบร้อยสวัสดีเจ้าปีชอเอื้องสวัสดีปีจุ้งจากต่วยเรียบร้อยกันแล้วเนาะสวัสดีครับจากจอมต้องตัวตึงหมู่สองบ้านหลวงแน่ตั้งจอมต้องเป็นอย่างไรกันพ้องเจ้าสบายดีกันอยู่เนาะทักทายคุณรงซักกันต้วยนะเจ้าสวัสดีเจ้าสบายดีเนาะเจ้าตังปุ้น มอกปะหายพอดีกว่า <laughs> ถ้าลมปัดมากำนี่ปะโทโทธรรมโมสังโฆเหียเตอะนะเจ้ามันถึงวาบเข้าหน้าเลยอ่ะนะเนาะเอาละเจ้าบอกว่าจะเป็นอย่างไรก็จ้างเตอะของเฮามีสุขภาพแข็งแรงดีกินข้าวลำน้ำลงนะเจ้าแต่ว่าบ่ทุกหวยก็จ้างมันคนฟังเจ้ามาเจ้ากำแยงมาแรงกำหยอกกันไปกำขนังกันไป เฮ้ยกันไปเนาะก็เป็นกำอู้ที่เป็นเรื่องปกติธรรมดานะเจ้ายั้งจุ้งยั้งละจุ้งมาเล่นละยั้งไปสัก 14-15 วันก็พอละเดี๋ยววันที่16ค่อยว่ากันเนี่ยโยกกันรอบนึงเนาะเอาละเจ้าวันนี้กับสปะเรื่องราวข่าวสารในห้องข่าวชมรมนะเจ้า 96.25 ก้าวหน้าเรดิโอแจ้งว่าเสียงมันหายเนอะจุ้งจ้าประเดี๋ยวนี้มาแล้วยังเจ้าถ้ามาแล้วส่งสัญญาณให้จุ้งกำเด้อ ลุงนันเตจามาพร้อมๆกันกับงัวต่างเจ้าบรรยากาศเจ้าจี้ตีตาขอบพระคุณนักๆเลยนะเจ้า 94.75 ฮอดทับสัญญาณแล้วขอบคุณเจ้าทักทายตัง 89.0 โดยหลวงเจียงดาวกันตัวนะเจ้าวันนี้มีอินโฟกราฟิกเนาะของ วันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากันตัวนะเจ้าขอบพระคุณนักๆเนอตั้ง PK Radio อำเภอพานจังหวัดเชียงรายว่าชัดเจนทุกช่องทางกันเลยนะเจ้าตึงช่องทางการไลฟ์นะเจ้าตึงหน้าปัดวิทยุปกติแล้วก็ปอไปถึงลิงก์สัญญาณนะเจ้าที่ส่งไปฮอดไปตึงถึงเชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายแล้วก็แม่ฮ่องสอนกันเลยเนาะบอกว่าอันตะวันขึ้นเจ้าจี้ที่ตาแต่ว่าบาหันทีนะแม่นละเจ้ายังคงขมุกขมัวกันอยู่เนาะขอบพระคุณนักๆกันเลยนะเจ้าใส่ใจรักษาสุขภาพกันตัวเนาะด้วยความห่วงใยแบบหนักๆและอากาศข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเราเป็นอย่างใดพ่องนะเจ้าเปิ้นบอกได้กำเดียวว่าอากาศฮ้อนถึงฮ้อนจัดสุดติดสุดสัปดาห์เปาะไปถึงฟ้าหลวนในตอนเมื่อวันอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดแต่เจ้านี่จุงยอหัวมาเปิดโทรศัพท์มือถือปั๊บ28องศาปฐมโมสังโคเห็นเตอะคุณผู้ฟังเปิ้งกะลีเปียเจ้าจีติตาเนาะอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดเจ้า38ถึง43องศาเมื่อตาช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซ้อมฮ้อนเจ้าแต่ว่านี้แอ้ค่ะแม่ตั้ง9 เมษายนฮ้อนแต่ละคุณผู้ฟัง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้าขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนักๆกันเลยเด้ออ่ะนี่ก็คือ เรื่องราวของ ความฮ้อนเจ้าเพราะฉะนั้น เวลาฮ้อนสิ่งที่จะอยู่คู่กันนั่นก็คือน้ำเจ้ามันจะได้จุ่มได้เย็นกันหน่อยเนาะเปิ้นมีการเปิดตัวน้องปุ๊กปิ๊กคุณผู้ฟังเจ้าน้องปุ๊กปิ๊ก รถฉีดน้ำทำความสะอาด EV เจ้าเป็นรถไฟฟ้า 100% ก็เลยบอกว่าประหยัดแล้วก็คล่องตัวนะเจ้าปลุกปุ๊กปิ๊กแต่คุณผู้ฟังแต่วันนี้เทศบาลนครเชียงใหม่เจ้ามีการเปิดตัวรถฉีดน้ำทำความสะอาดพื้นผิวถนนคุณผู้ฟังเป็น เครื่องเป็นอุปกรณ์ฉีดน้ำแรงดันสูงที่สามารถปรับสมรรถนะให้สามารถนะเจ้านอกจากจะพ่นฉีดล้างถนนแล้วก็ยังพ่นละอองน้ำกันได้ตัวเนาะพอไปถึงติดตั้งพ่นหมอกควันไว้ตังบนกันนะอันนี้ก็สร้างความจุ่มในพื้นที่สาธารณะแล้วก็มีศักยภาพในการกำจัดคราบสิ่งปฏิกูลบนพื้นผิวจราจรคือมันหดน้ำคนเดียวมันก็ได้ฟังแล้วมันก็คัดถนนก็เดียวมันนอกสุดยอดเปิ้นบอกว่าเหมาะกันกับเขตเมืองเชียงใหม่ที่มีตรอกซอกซอยขนาดน้อยแล้วก็การจราจรที่อุกหนาจากการที่มีตัวรถนะเจ้าขนาดน้อยก็สามารถใช้งานในพื้นที่ที่หลากหลายแล้วก็พ่วงด้วยระบบไฟฟ้าเนาะลดมลพิษเจ้าสุดยอดเลยเจ้าบะเหม็นบะสาบน้ำมันแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีในการช่วยแบ่งเบาภาระเจ้าหน้าที่ในการทำความสะอาดถนนซึ่งประเดี๋ยวนี้เป็นช่วงหน้าฮ้อนเจ้าหน้าที่ก็ต้องเหือปิเหือปังเจ้าจี้ติดตามมาก่อกวาดถนนล้างถนนกันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นไอ้รถปุ๊กปิ๊กมันก็สามารถช่วยได้แบบนักๆกันเลยทีนี้ใช้ระบบไฟฟ้า 100% เลยเจ้าในการชาร์จเตื้อนึงเนี่ยสามารถใช้งานได้บ่น้อยกว่า8ชั่วโมงเลยนะทำความไวสูงสุดได้ถึง20กิโลเมตรต่อชั่วโมง บรรจุน้ำได้ถึง900ลิตรนะเจ้าคุณผู้ฟังสามารถฉีดน้ำล้างถนนหรือว่าพ่นละอองน้ำได้ประมาณกึ่งชั่วโมงเลยนะเจ้า ถังตั้งน้ำได้ถึง900ลิตรแล้วก็ความไวอย่างที่บอกกล่าวกันไปมันก้อยไปคุณผู้ฟังเจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมนะเจ้าที่นำเอาความใหม่ความเป็นเทคโนโลยีเข้ามาใช้แล้วก็ถือว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆเจ้าเปิงอกเปิงใจ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะค่อยๆหันมาถามว่าโลกเปลี่ยนแปลงก็มันก็เปลี่ยนตึงวันนะคุณผู้ฟังทีนี้พอเปลี่ยนแล้วใจประโยชน์อะไรอย่างใดก็เลยเอามาแจ้งเอิ้นกันเนาะฮั่นดึงจะกื้อหำล่ะเดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเนอะเราจะไปดึงจื้อคือไปเดี๋ยวนี้บัตรท่านะ ทีนี้มาถึงการกวดเช็คกวดสอบกันพ้องเจ้าตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ติดตามการปรับพื้นผิวจราจรถนนแวดคูเมืองกันไปจากตะวานี้เนี่ยได้นำเสนอกันว่าจะมีช่วงระยะเวลานะเจ้าในการปรับพื้นผิวจราจรเพราะว่าตังในเวียงนะเจ้าเปิ้นจะเอาสายไฟลงดินเนาะก็จะต้องขุดมงขุดหลุมวางต่ออะไรอย่างกันใหม่สนั่นปันปืนทีนี้เมื่อตะวานี้ควงประตูต้าแปรเจ้าทางด้านนายนิรัตพงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกันกับเทศบาลนครเชียงใหม่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการประปาส่วนภูมิภาคเจ้าที่ตำรวจจราจรจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ผู้รับเหมาลงพื้นที่สำรวจสภาพถนนบริเวณคูเมืองกันเจ้าติดตามการดำเนินงานพื้นผิวจราจรให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ร่วมปีใหม่เมืองกันอย่างม่วนงันเนาะ 10-16 เมษายนกำชับนะเจ้าในงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะใจปรับพื้นผิวให้มีความเรียบร้อยแล้วก็คืนพื้นที่ถนนให้กับพ่อแม่พี่น้องสัญจรไปมาอย่างปลอดภัยป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำแหมหลายยกหลายรอบเพราะว่าแน่นอนเจ้า หัวเมืองใหญ่จะอีแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมปีใหม่เมืองที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เจ้าในปีนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีกรอบการดำเนินงานนะเจ้าให้แล้วให้เสี่ยงเนาะภายในวันที่9เมษายนกันนี้ให้เรียบร้อยอย่างน้อยๆละอันที่มันบ่เรียบร้อยก็ขอให้ เปิ้นว่าอย่างเจ้ามีสัญลักษณ์เอาแผ่นเหล็กมาตึดหรืออะไรอย่างต่างๆหรือมีป้ายบอกว่าจะต้องเนี่ยอย่างใดกันแหมต่อเนื่องนะจอเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เฮอกู้อันปัญญางเรียบร้อยในช่วงของเทศกาลท่องเที่ยวกันจะอีนะเจ้าอ้าวว้ายไปตังดอยหลวงเจียงดาวกันพ้องเจ้าเปิ้นบอกว่า safe เนอร์ safe SAVE safe ดอยหลวงเจียงดาวปภ.เปิ้นส่งเฮลิคอปเตอร์ปักเป้าเจ้าแห่งสกัดไฟป่ากันไปแต่วันนี้สถานการณ์ไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่ควันกุควันกุ้มกันแหมแล้วเจ้าได้ไข่แกนเนาะคุณผู้ฟังเกาะทวีความรุนแรงเนาะในช่วงของสุดสัปดาห์เนื่องจากไฟป่าที่เกิดขึ้นนะเจ้าบริเวณตีนดอยสุเทพติตะวานี้จุ้งได้นำเสนอกันไปแล้วเรียบร้อยเนาะตังเจียงดาวก็บักการกันเลยเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำเฮลิคอปเตอร์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบิน เอาน้ำไปดับไฟป่าที่มันปะทุขึ้นหลายจุดเจ้าส่งกลุ่มควันเนี่ยควันกุควันกุ้มนะเจ้าโป๊กแวดดอยเจียงดาวเนาะโดยศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดน้อย PM 2.5 รายงานว่าฮอตสปอตไฟป่าที่อำเภอเจียงดาวแต่วันนี้ 23 จุดนะเจ้ากระจายในหลายตำบลตึงตำบลเมืองคองตำบลเมืองนะตำบลแม่นะและตำบลปิงกงแม่กันกับดอยหลวงเจียงดาวซึ่งเป็นพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่16เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะต้องเร่งเข้าควบคุมแนวไฟเพื่อป้องกันการลุกลามขยายวงกว้างนะเจ้าตึงจากอากาศยานแล้วก็หน่วยภาคพื้นเนาะภาพรวมนะเจ้าสุดบ่ายตะวันวานี้ปะจุดฮอตสปอตไฟป่าถึง168จุดนะเจ้าคุณภาพอากาศก็ยังคงเกินมาตรฐานส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องในกู้อำเภอกันไปนะเจ้าอันนี้ก็นักหนาปะป้านกันของแต่ส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ตัวเลขนี่นะคุณผู้ฟังเจ้าโอ้บักการกันเลยเนาะอันนี้แตะ 10,000 จุดแล้วนะเจ้าปะว่าพื้นที่ชายแดน เข้าไปดับไฟบ่ได้แต๊ๆนะคุณผู้ฟังศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองของจังหวัดแม่ฮ่องสอนรายงานนะเจ้าจุดฮอตสปอตในห้วงวันเดียวกันของปีนี้สูงกว่าปีที่ผ่านมานะเจ้าโดยจุดฮอตสปอตเมื่อปี66ช่วงเวลาเนี้ยคุณผู้ฟังอยู่ที่ 8,580 จุดส่วนปีนี้67นะเจ้า ไปแล้วกว่า 9,260 จุดหนักกว่าปีก่อนถึง 680 จุดกันเลยหรือว่าแหมเดือนนึงเจ้าที่จะต้องผจญกันกับปัญหาไฟป่าแล้วก็คาดว่าจะหนักขึ้นเหลือเก่าเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่ฮ้อนนะเจ้าค่อยควับแควบอะคนฟังลมปิวเวกเวกกันและลมก็มันก็บ่มีนักเท่าใดนี่เนาะแน่นอนว่าส่งผลให้ไฟป่าติดค่อนข้างง่ายแล้วก็ลามเวยทีนี้ปัญหาการเข้าไปดับในพื้นที่ของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนคือพื้นที่นะเจ้าเป็นป่าในแนวสันเขตชายแดนที่มีไฟจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามา ลามเข้ามาในเขตไทยเจ้าหน้าที่ก็บ่กล้าเข้าไปดับไฟป่าเนื่องจากว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นดงระเบิดคนผู้ฟังเจ้านักหนาป่าป้าน ย่ำไปตังใดก็ถ้ามันต้มต่ำขึ้นมาแล้วก็ยุ่งบ่ประเทศเพราะนะเจ้าทหารเมียนมาแล้วก็ทหารชนกลุ่มน้อยฟังไว้แบบเปลอเตอฟังไว้แล้วบ่ได้มีป้ายบอกแล้วคุณผู้ฟังฟังแล้วฟังเลยมีไหนหัวเนอร์ไผย่ำก็แจ็คพอตท่านเลยนะเจ้าเพราะฉะนั้น ไฟป่าก็เลยยิ่งให้ระเบิดทำงานกับคุณผู้ฟังแต่ว่ามีคนย่ำแต่ว่าความฮ้อนเนี่ยคุณผู้ฟังมันก็ส่งผลเนาะกลายเป็นพื้นที่บ่าเปิ้นฮ้องว่าอย่างเจ้าเปิ้นยังบ่กล้าเข้าไปดับแบบแต๊ๆกันเตื้อก็บ่ฮู้จะยังใดได้กล้าแปงนะเจ้าต้องบอกว่าแนวกันไฟบ่ให้มันลุกมันลามมาทางบ้านเฮานักปะล้ำปะเหลือเนาะทีนี้แต่ว่านี้อู้กันกับน้องบ่าวจงเจ้า น้องบ่าวอยู่แม่แจ่มจะไปหาเจ้าหมูที่อมก๋อยปรากฏว่าเป็นเส้นทางที่ขับรถแบบปกติธรรมดาแต่ว่ามันคือหิมตางเลยอะไม่กินพื้นที่แบบนักหนาป่าป้าน้องบ่าวจงเจ้าก็บอกว่าโอ้ผมเป็นที่เก่าหัวขยันขยันครับพี่ว่า เปิ้นบ่ได้มีหน่วยงานหรือว่าในหมู่บ้านเข้ามาพอกอยในจุดนี้ก่อนนะเจ้าระหว่างเส้นทางเดินซึ่งมันเป็นหิมตางเลยของแท้โดยปกติแล้วจุดฮอตสปอตนะเจ้าที่เฮาปะหันที่เป็นสัญญาณดาวเทียมก็มักจะเป็น ในพื้นที่เขตป่าอนุรักษ์และอย่างต่างๆแต่ว่าในพื้นที่แม่แจ่มเส้นทางจะไปยังอมก๋อยเนี่ยนะเจ้าก็ยังคงมีหันไหม้กันอยู่และไหม้แบบข้างตางโดยปกติแล้วตามกฎหมายแล้วเนี่ยก็คือถ้าเผาข้างตางนะเจ้า ก่อน500เมตรก่อนถึงถนนนี่ก็ถือว่าผิดกฎหมายแล้วนะคุณผู้ฟังบ่ต้องเข้าว่าหมอกควันไฟป่าแล้วเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยจะต้องฝากในพื้นที่กันตัวเนาะพอไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนน่ะที่ติดตามฟังข่าวจงอยู่หน้าบัดเดี๋ยวนี้นะเจ้านอกเหนือจากที่เราจะช่วยกันมีส่วนร่วมนะเจ้ารับผิดชอบต่อสังคมเนาะช่วยกันคนละไม้คนละมือเจ้าพระเจ้าว่าหันก็หันไม่ก็ไปมันไม่ไปเตอะก็เตอะมันลามเข้ามาก็ยุ่งบ่ค่อยเตแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่บ้านเฮาใกล้สวนใกล้นาของเฮาเฮาก็จะบริหารจัดการมันเนาะคุณผู้ฟังแต่อันเนี้ยบ่ใช่พื้นที่ของฉันเนี่ยถ้าเกิดว่า เฮาบ่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะเจ้าในการพอกอยหรือว่าบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณประโยชน์เจ้ามันก็จะสำหายเจ้ามันก็ส่งผลเพราะว่าอากาศมันบ่ไปทางใดไม่ตัดใดมันควันกุ้มตาท่านนี่นะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากกันเอาไว้ตัวจะได้ความห่วงใยโหเวลาตะ 7:49 น.เจ้ายังคงมีแหมปะเลอปะเตอข่าวไปที่ไหนกันก่อนดี มาแล้วเจ้าไปที่เย็นๆกันพ้องเนาะม่วนงันสันเล้าเจ้าสวนสัตว์เจียงใหม่จัดเต็มเปิดเจียงใหม่สู่อควาเรียมทะเลบนดอยเจ้าตะวันนี้ที่สวนจัดแสดงเจียงใหม่สู่อควาเรียมภายในสวนสัตว์เจียงใหม่ทางด้านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนายอรรถพรศรีเหรันและก็นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เจียงใหม่นะเจ้าพอไปถึงประธานกรรมการบริษัทมารีนสเคปประเทศไทยผู้บริหารสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำในสวนสัตว์เจียงใหม่ร่วมกันเปิดนะเจ้าสู่อควาเรียมทะเลบนดอยกันแล้วเนาะคุณผู้ฟังซึ่งทางด้านผู้อำนวยการขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเปิ้นบอกว่าเอาจัดสรรงบประมาณมาละปรับปรุงสถานที่แสดงพันธุ์สัตว์น้ำหรือว่าเชียงใหม่สู่อควาเรียมนะเจ้าดำเนินการปรับปรุงแล้วละพร้อมเปิดให้บริการโหตะเมื่อตะวามาแล้วเจ้าเพราะฉะนั้นไปแอวกันเลยคุณผู้ฟังเจ้าสถานที่ที่นี่ได้มีพันธุ์ปลาน้ำจืดนักกว่า80ชนิดนะเจ้ามาจัดแสดงบอกว่าจะเป็นแม่น้ำโขงนะเจ้าไปถึงลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาหลากหลายชนิดนักที่สุดส่วนโซนน้ำทะเลก็มีการจัดฝูงปลาฉลามกว่า30ตัวแล้วก็จัดตู้ปลาในลักษณะจำลองจัดแสดงให้หันถึงอันตรายของสภาวะโลกร้อนในอนาคตที่จะก่อให้เกิดภูเขาน้ำแข็งในคุณผู้ฟังเจ้าคือถ้าน้ำแข็งขั้วโลกในนี่บัดถ้าอู้ถึงว่าบ้านเฮาเนี่ยจะฮ้อนมอกใดเจ้า เนาะขนาดน้ำแข็งขั้วโลกยังในอ่ะอันนี้ก็ถือว่า ไปเอาไปแหวงกันนะเจ้าดับฮ้อนกันไปเนาะในช่วงนี้เนาะฝากกันเอาไว้ตัวเนอเอาละเจ้ามาถึงแหมนึ่งเรื่องราวเนอสำหรับ วัดศรีบุญเรืองเจ้าร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมปอยสางลองอันนี้เปิ้นจัดอย่างยิ่งใหญ่ตลอดเลยแต่วันนี้นะเจ้าทางด้านเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองก็มีการจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีปอยสางลองหรือว่าโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็วัฒนธรรมประเพณีปอยสางลองเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะเจ้าเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคมนี้เนาะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีพ่อแม่ผู้ปกครองจะได้นำลูกหลานตันเต้ามาบวชกันไปทดแทนคุณเนาะคุณผู้ฟังแล้วก็ ต่ออายุพระพุทธศาสนาฝึกฝนอบรมตัวเก่าให้เป็นคนดีมีศีลธรรมกันไปเจ้าเหมือนกันกับโครงการนี้โครงการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติเปิ้นจัดขึ้นเป็นเตื้อที่29แล้วเจ้าถวายเป็นพระราชกุศลเนาะที่ กรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเจียงไฮ้เจ้านายกพุทธสมาคมอำเภอเวียงชัยพร้อมกันกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตึงหมดตึงมวลเจ้าเปิ้นจัดโครงการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติเตื้อที่29ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโนเจ้าผู้อำนวยการโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติที่วัดใหม่ศรีร่มเย็นตำบลห้วยซ้ออำเภอเจียงของจังหวัดเจียงไฮ้อันนี้ก็เป็นกิจกรรมแห่งหนึ่งกิจกรรมที่อยู่ในช่วงระยะเวลานี้เนาะแฮมสัก 2-3 ข่าวก็จะบาตันละเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ไปยังข่าวสารบริการกันเลยดีกว่า ข่าวมีปะเลอะคุณผู้ฟังสามารถติดตามกันได้กับเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือเจ้าที่ www.chiangmainews.co.th นะเจ้าขอบคุณที่มีข่าวสารต่างๆเมื่อเฮาได้ฮู้กันตลอดเลยเนาะคุณผู้ฟังนอกเหนือจากนี้แล้วนะเจ้ากู้การขับขี่ของปลอดภัยกันเอาไว้ก่อนเนอะคุณผู้ฟังเพราะว่าเฮาอยากให้ในกู้เส้นทางนะเจ้าบ่อยากให้มีอุบัติเหตุกันเลยเนาะอย่างที่จุ้งเคยบอกกันไปเจ้าอุบัติเหตุก็จะขึ้นก็ต่อเมื่อ1คนขับชินเส้นทางก่อนนะเจ้าเคยขับมาตังเพก่อมือใหม่ก่อเมื่อยก่อบ่สบายก่อมีโรคประจำตัวก่อนเนาะ2นั่นก็คือถนนหนทางเจ้านั่นหมายความว่ามีไฟส่องสว่างก็จ้าไอ้เนาะเป็นม่งเป็นหลุมก่อมีการแปลงถนนใหม่ก่อไอ้เนาะหรือ3และ3นะเจ้าสมรรถนะของรถถ้าเกิดว่า3อย่างเนี่ยนะเจ้ามันบกพร่องไปอันใดอันนึงนะมันก็เกิดอุบัติเหตุได้ค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโอ้คนขับพร้อมถนนหนทางก็เป่งละเป่งเรื่องเหลือสมรรถนะรถนะเจ้าติดต่อนะเจ้านำรถเข้าไปกวดเช็คซ่อมสร้างกันได้เลยเนอะเจ้าณพิกัดนี้เลยคุณผู้ฟังโตโยต้าเชียงใหม่สำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลเจ้า053-202-009ขอบคุณโตโยต้าเชียงใหม่นักๆเลย มาถึงเรื่องราวดีๆเจ้าของสภาองค์กรของผู้บริโภคเจ้าหลังจากที่บอกกล่าวกันมาที่จุงนำเสนอข่าวเนาะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ที่มีสิทธิในการที่จะมี สิทธิ์มีเสียงในการได้รับการป้องคุ้มครองและก็หน่วยงานนี้นะเจ้าเป็นหน่วยงานที่พอกอยหมู่เฮาเขาล่าสุดนะเจ้าเปิ้นมีการแถลงผลงาน2ปีเกิ่งเนาะยุติปัญหาผู้บริโภคขึ้นเป็นมูลค่ากว่า358ล้านพุทธโมสังโฆคุณผู้ฟังซึ่งสภาผู้บริโภคแถลงเปิดผลงานคุ้มครองผู้บริโภคในระยะเวลา2ปีเกิ่งช่วยเหลือผู้บริโภคสำเร็จนะเจ้าขึ้นเป็นมูลค่าถึง300กว่าล้านเลยเจ้าและก็ขยายฐานสมาชิกได้มากกว่า300องค์กรครอบคลุม43จังหวัดพร้อมเดินหน้าผลักดันนโยบายเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคกันต่อไปนะเจ้าซึ่งทางสภาผู้บริโภคในจัดแถลงข่าวเนาะเปิดผลการดำเนินงานของ การคุ้มครองผู้บริโภค2ไตรมาสแรกของปีนี้นะเจ้า ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี66จนพ้นจีบมีนาคม67เนาะทางด้านคุณบุญยืนสิริธรรมประธานสภาผู้บริโภคระบุว่าตั้งแต่1ตุลาคม66จนพ้นจีบ25มีนาคม67เนี่ยสภาองค์กรของผู้บริโภคช่วยเหลือผู้บริโภคไปแล้วกว่า 6,979 รายนะเจ้าเปาะมูลค่าการชดเชยเยียวยา 37,125,683 บาทกับแหม7สตางค์เนาะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นล้านบาทนะเจ้านอกเหนือจากจะมีตัวเลขว่า37 ล้าน 1 แสนตึ๊ดๆลงตายที่ล้านบาทกันแหมนั่นหมายความว่ามูลค่ามันนักขนาดนักเลยนะเจ้าปัญหาที่ได้รับร้องเรียนนักที่สุดก็คือบัตรคอนเสิร์ตชดเชยการประกันภัยโควิดปัญหาคุณภาพสัญญาณและก็ราคาอินเทอร์เน็ตยังไงก็ตามเจ้ากันทว่าพิจารณาข้อมูลย้อนปิกไปเนาะตลอดระยะเวลา2 ปีเกิง ที่สภาผู้บริโภคดำเนินงานก็สามารถช่วยเหลือผู้บริโภคที่เข้ามาร้องเรียนและก็ได้ผลสำเร็จเป็นมูลค่าประมาณ358ล้านอย่างขั้นว่านี่แหละเนาะนี่ก็คือ ตัวอย่างกรณีมูลค่าความเสียหายอย่างเช่นการแก้ไขปัญหาหนี้สินการหู้บะเต้าบะตันกลลวงของบริษัทสินเชื่อต่างๆอย่านักหนาป่าป้านะคุณผู้ฟังส่วนการผลักดันด้านนโยบายที่นำไปสู่การแก้ปัญหาเนี่ยนะเจ้าก็ที่มีการสร้างผลกระทบต่อสาธารณะอันนี้ก็จะมีการผลักดันอื่นๆแหมนักหนาป่าป้านบอกว่าจะเป็นในเรื่องของการใจรถใจถนนการคมนาคมขนส่งนะเจ้าพอไปถึงบริษัทรถยนต์ที่ให้ความสำคัญแล้วก็เฮ่งเปลี่ยนถุงลมนิรภัยที่บ่ได้มาตรฐานเนอะอันนี้เปิ้นก็ จะมีการกดเช็คกันอยู่ตลอดนอกจากนี้แล้วนะเจ้าสภาผู้บริโภคเนี่ยยังมีการดำเนินการด้านต่างๆอย่างเช่นฟ้องร้องนะเจ้า สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และก็กิจการโทรคมนาคมในเรื่องของการควบรวมลดการผูกขาดในกิจการโทรคมนาคมต่างๆอันนี้คำศัพท์อาจจะฟังแล้วเอ๊ะมันคืออย่างใดจ้าเอ็นะเนาะแต่ที่นี่ในการแถลงการนะเจ้าตึงโมตึงมวลแน่นอนคุณผู้ฟังเพื่อประโยชน์ของคุณผู้ฟังโดยเฉพาะเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคกันโดยเฉพาะกันเลยส่วนของเลขาธิการสำนักงานสภาผู้บริโภคเจ้าคุณสารีอ่องสมหวังเปิ้นก็บอกว่าการจัดสรรงบในเตื้อนี้เนี่ย เปิ้นก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคนะเจ้า กว่า300กว่าล้านเนาะแล้วก็ให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาว่าในปีนี้เนี่ยนะเจ้าจะต้องช่วยเหลือในส่วนใดกันพ้องเนาะถึงแม้ว่างบประมาณจะจำกัดนะเจ้าแต่เฉพาะ2ไตรมาสแรกนะเจ้าของปีงบประมาณบัดเดียวนี้สภาผู้บริโภคเปิ้นก็ได้จัดทำนโยบายระดับประเทศไปแล้ว13เรื่องด้วยกันนะเจ้ายังคงมีประเด็นแหมปะเลอะปะเตอเลยคุณผู้ฟังนี่คืองานแถลงข่าวเนาะเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ฟังก็สามารถติดตามข้อมูลรายละเอียดอื่นๆนะเจ้าเพิ่มกันได้เลยเนาะที่สภาองค์กรของผู้บริโภคนะเจ้าติดตามชมพอวิดีโอไทยทอดต่างๆที่สภาผู้บริโภคแถลงผลงานยุติเรื่องร้องเรียนกว่า300กว่าล้านอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นำเสนอมาในวันนี้จะต้องขอบคุณเรื่องราวดีๆกันนี้ตัวอ้าว3นาทีส่งท้ายความไวว่องของเวลาห้องข่าวชมรมบะมีอย่างประกาศแจ้งเอิญเนาะ เดี๋ยวก่อนเนอะทางอำเภอพานจังหวัดเชียงรายวันนี้วันที่หยัง 2 เมษายน 2 เมษายน หมู่ใดพ่องเจ้า แต่ว่านี่เฉพาะหมู่ 6 อย่างเดียวนะเจ้า หมู่อื่นไปบ่ได้เนอะเนี่ยเนาะ ส่วนของวันนี้ วันที่ 2 เมษายน จุ้งขออนุญาตผ่อข้อมูลหน้อย อ้าวละ ไลน์จะไปฟังผัดตะเวินตอนเนอ ก่อนที่จะร่ำลาวันนี้ 2 เมษายน กับการลงทะเบียน Health ID นะเจ้า บัตรประชาชนใบเดียวฮักษากู้ตี้ ตี้โฮงยาส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าหุ่ง วันนี้วันที่ 2 เมษายนเจ้า เมื่องายหมู่ 15 เมื่อบ่ายหมู่ 17 เด้อ เมื่องายหมู่ 15 เมื่อบ่ายหมู่ 17 ส่วนวันพูกนะเจ้า วันพุธที่ 3 เมษายน เมื่องายหมู่ 13 เมื่อบ่ายหมู่ 16 เด้อ เอาเกียมตั๋วเจ้า ส่วนใผฟังตุ้งจุ้งบ่ตัน ถามข้อมูลก็ได้ตี้ PK Radio อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ไปแล้วเนอะ สับหลับๆ เจ้า ทักทายน้องกัมปูจากโฮงยานาน ใส่ใจฮักษาสุขภาพกั๋นตวยนะเจ้า ฝุ่นควันส่งผลถึงสุขภาพ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีภาวะสุ่มเสี่ยงจะต้องผ่อกอยตั๋วเก่ากั๋นให้ดีด้วยความห่วงใย ส่งกำลังใจนะเจ้า หายไวๆ กั๋นเลย ส่งมินิฮาร์ทกั๋นเนาะ ยังคงมีแหมสะปะข่าวตี้จุ้งบ่ได้เล่าในวันนี้ เดี๋ยวยกยอดเล่าแหมวันพูก วันพูกก็ข่าวใหม่แล้วก็บ่จุ้งแม่นเจ้า <laughs> เพราะฉะนั้นติดตามกั๋นได้ตึงมื้อตึงวันกั๋นเนาะ กับรายการของเฮาเจ้า ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ขอบคุณผู้อำนวยการสถานีโฮมลิงก์สัญญาณ ขอบคุณผู้ฟังเจ้าติดตามสองช่องทางสำหรับวันนี้เนาะ ปี้เจี๊ยบณัฐฤทัย ทวีฤทธิ์กุลเจ้า จุ้งเจ้าปวิชยา พร้อมน้องๆ ทีมงาน ปารายการร่ำลากั๋นไปก่อน สวัสดีเจ้า
จะใช้ โปรดศึกษาดูให้ถ้วนที ว่าสินค้านั้นดีไม่ดี มีโฆษ